ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะมื้อนี้มาเยี่ยมคุณยายค่ะ คุณยายทั้งสอง
อืม
เออคุณยายทวด
เออ
เล่นนำเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาจากอำเภอแล้วก็แวะมาคุยกันซื่อๆค่ะ ของมาส่งจ้ะคุณยายเว้าเรื่องเห็ดปวก
ที่แต่อันเพิ่นอยู่ดงเพิ่นยังว่าบ่ได้กินเห็ดปวกติไปหาบ้านนี่ไปหาไปค้อนมาว่าซั่น
แม่นค่ะ เพิ่นไปเอามาแต่ไสคะ
เออไอ้หญิงน่ะมันมาแต่นี่ล่ะป่ายางพุ่น
เพิ่นป่ายางบ่เห็น
ไอ้หญิง น้องอัน อันเอื้อยหญิงเพิ่นที่เต้นก่อนหางเคียงแต่รุ่นแรกของหมอลำแพรวพราวแล้วที่นี่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม คือสิได้ถ่ายทอดสดวันเสาร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมมายามเบิ่งเป็นตาจั่งใดสินะเพิ่นก็เลยมายามเบิ่งแม่ใหญ่ก็สิก็ตอบรับอิหยังก็จั่งมื้ออื่นจั่งว่ากันมาได้เลยล่ะเออแต่ว่าก็เคยนำกันก็รู้โตนกันก็มาเล่นนำกันรักกันคิดฮอดเขาก็ให้เขามาเยี่ยมมายามถ้าบ่มาเยี่ยมมายามมาไกลไกลกันคือคนบ่เคยรู้จักกันเนาะค่ะเนาะอืมแต่เก่าเพิ่นก็เคยเอาในถั่วดินจั่งซี้ล่ะมาฝากอยู่
แม่น จ้า
อืมหางเครื่องเพิ่น
มื้อนี้เพิ่นมาถามข่าวงานมื้อใด
อืมหางเครื่องแม่แม่แพ้ว
เออ ถามข่าวงานมื้อใดมื้อวันเสาร์อืมก็ให้หญิงมาโลดว่าซั้นดอกเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกหมอลำเพิ่นก็บ่ว่าหยังก็รู้โตนเลาอือรู้
มื้อวันเสาร์ก็สิม่วนอีก
จ้า
โตนเลาก็มาฟ้อนมาหยังนำหมู่ข้อยว่าซั้น
แล่นไป แล่นไปพุ่น
เด็กคู่นี่บ่ค่ะ
อันเนี้ย
เออเต้นนำหนูแหน่
อันแม่ยุ้ยเพิ่นว่าโอ๊ยฉันสวยกว่าหมู่ มื้อใดก็แม่นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
สวยอีหลีนั่นล่ะเนาะแม่ยุ้ยนั่นเลาสวยอีหลีเออเลายิ้มดีเด้อยิ้มหวานตั่วเออยิ้มว่าซั้นยิ้มหวานว่าซั้น
แม่นแม่นอยู่ เปื่อยเปื่อยอยู่แม่นค่ะ หนูล่ะค่ะมันรอบที่แล้วหนูบ่รู้ว่าหนู อั่น ใส่ชุดนี้หนูก็นั่งอยู่ซื่อซื่อกว่าสิได้ขึ้นส่ำสิสามเพลง
เออก็จะส่ำนั้นล่ะเต้นบ่หลายดอกแต่ว่าเวลาคอยมันโดนพ่อนมเลาว่าเออ
แม่นค่ะ แม่นอยู่
แต่ว่าบ่เป็นอดเอาสู้สู้อืม
แต่เสียดายแต่ป้าอูนั่นล่ะค่ะบ่มาเต้นนำกัน
สู้สู้กันไป โอ๊ยลูกมัน
ใบผ่านบ่ได้
ลูกมันหวงลูกมันหวงกล้อง
เนาะ
แม่นค่ะ อันนั้นคู่หนูเลยนั่นน่ะค่ะ
อืมเลขสิบเอ็ดตองหนึ่ง
แม่นค่ะ
อืม
คันได้ป้าอูก็ดีอยู่คักอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเนาะใบผ่านเพิ่นบ่ได้
เพิ่นเคลียร์บ่ได้
เออ
ยังว่าได้
บ่อยากให้มาเล่น
อืมผัวเพิ่นผัวเพิ่นว่ามันรอโดน
กลับมาผู้เดียวก็ได้ตั่ว
ลูกเพิ่นว่า แม่มันไม่นะมันว่า มันไม่นะตัวเองแก่แล้วนะแม่
อยากอายลูกว่าซั้น
เออ ลูกสาวลูกชายเพิ่นนั่นว่า แม่ตัวเองแล้วนะ แก่แล้วนะแม่นะอืม
ที่จริงบ่เดะค่ะ ป้าอูเพิ่นยังสวยอยู่เดะ หนูว่าเพิ่นก็ยังสวยอยู่
เพิ่นยังอ้วนในตัวเพิ่นกินโก่โก้เพิ่น
น้อยอยู
โอ๊ยหุ่นดีค่ะ
ก็อ้วน
เด็กน้อยอยู่
จ้า ผู้น้อยหุ่นดีอยู่
น้อย แม่ว่าสิบห้าสิบเจ็ดนี่
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
มันยังค่ะก็ยังมีแฟนเนาะ
อืม แฟนก็อายุส่ำกันจ้ะ
น้อง
เอ้โอ้
ส่ำกัน
แม่น อายุสามสิบเจ็ดค่ะ
คนคนเชียงรายติ
เชียงใหม่เชียงรายพู้นล่ะค่ะแม่น
อืม คนงามแต่คนเชียงใหม่เชียงรายเขาก็งาม
เพิ่นก็ลูกเพิ่นเว้าเพิ่นก็เขินติบ่คะ ก็เลยบ่กล้าเต้น โอ๊ย คันมีป้าอูก็อยู่บ้านอยู่แล้วก็คู่กันตลอด โอ๊ย เข้าขาดีคักจ้า
ย้านลูกหยังเงินนี่
อันลูกลูกชายเพิ่นนั่นล่ะว่า แม่มันไม่นะแม่ ตัวเองแก่แล้วนะมันว่ามันว่าแม่มันแก่แล้ว
ไม่ควรแล้วนะ โอ๊ย บ่แก่จักเม็ด ป้าอูล่ะสวย อั่น มื้อนั้นหนูไปเห็นน่ะเพิ่นจ่อยเดะ จั่งว่าหนูเริ่มกินโกโก้เพราะว่าป้าอูเลยเดะค่ะ
อืม
ป้าอูเพิ่นตอนมารอบแรกเพิ่นห้าสิบหกบาดไปพ้อมื้อนั้น ไปชวนเพิ่นมาเต้นรอบว่างหั้นบ่มีคู่นะจ้ะ ลงไปตั้งหกกิโลเหลือแค่ห้าสิบ หุ่นดีคักเพิ่นกินโกโก้ว่าซั้น
เออ
อืม
หนูก็เลยเริ่มกินหนูก็เลยจ่อยหนูก็เลยเอามาขายคือกัน
แต่ว่ายายเบิ่งอยู่ตา เบิ่งอยู่ตานี่ไอ้อู
เพิ่นกินคอลลาเจนเพิ่นอ้วน
ไอ้อูสิเป็นพี่น่ะนะ
ป้าอูนั่นบ่คะ
อืม
อืม
ไอ้อูสิเป็นพี่ตาแม่นั่น
อ๋อ แม่นบ่คะ
อูนี่เป็นน้องนะ
บ่อ้ายอูเป็นรอง
เป็นน้องค่ะ หนูเป็น เป็นเอื้อย อั่น แจ๋วอีกค่ะ
อืม
แจ๋วกับอูส่ำกันบ่คะ
บ่แจ๋วรุ่นไอ้อุปีหนึ่ง
อ๋อ โอ้ย จำบ่ได้แต่รู้แต่ว่าหนูอะเป็นพี่แจ๋วเป็นพี่อูพร้อมเป็นพี่ซุคนน่ะค่ะ
อืม
อุก็ยังหนุ่มยังสวยอยู่ดอก
แม่นอูก็ยังสวยอยู่ค่ะ
อ้ายก็สวยอยู่
บ่อั่นไอ้หญิงว่า ว่าเป็นเอื้อยหมู่ก็ยังสวยยังหล่ออยู่ดอก
เกี่ยวแก่กับครอบครัวเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ก็เกรงใจเนาะ ลูกว่าบ่ให้ก็เพิ่นก็บ่นะคะ
อืม
รายได้เพิ่น
ผัวเพิ่นนั่น
ก็เข้าใจเพิ่นอยู่
เออ
รายได้เพิ่นหลายเพิ่นค่อยอยู่
ผัวผัวเพิ่นก็บ่ได้เมียเพิ่นเฮ็ดอิหยังดอก แต่ว่า
จ้า
อันว่ามาถาเมียโดน
อืม
อืม
แม่นว่ามันเต้นก็บ่โดนดอกพ่อนม
แม่นค่ะ
แม่นล่ะจ้าค่าหางเครื่องว่า
ก็ฟ้อนอยู่ทางตารางพุ่นแล้วผัวก็ได้นั่ง
บ่ฟ้อนดอกมันผู้นี้บ่ฟ้อน
นำกันเห็นบ่
อืม
ผัวแม่อุบ่ฟ้อนดอกสิฟ้อนเป็นอยู่แต่ก็บ่ฟ้อนนั่งสงบเสงี่ยมกะเดี้ยเขาเป็นสมบัติผู้ดีกะเดี้ยมัน
แม่นค่ะ
เห็น
แต่สิเต้น
แม่นอยู่ค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่นี่กับเมียนี่แม่มัก
เต้น มันเฉยอยู่
เมียเจ้าแป๊บๆเซ้ยหมอ
ใช่ มัน มัน มันเป็นการแสดงค่ะ เพิ่นก็เข้าใจ แฟนหนูเพิ่นก็เข้าใจ มันก็เป็นการแสดงค่ะ
อื
มันอยู่หน้าเวทีเนาะ
ม
แต่ว่าคันไผไปเต้นหน้าร้านแล้วไปเฮ็ดจั่งซั้นเพิ่นบ่ยอมเดะค่ะ
แม่น
มันบ่ได้เดะ คันว่าไปเต้นหน้าร้านไปข้างผู้บ่าวอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็สิว่าอยู่ แต่ว่าคันเป็นการแสดงเพิ่นบ่ว่า
ฮะ
แต่หนูหั้นบ่ค่อยไปเต้นหน้าร้าน
มันก็
หนูบ่ค่อยได้ไปเที่ยวจั่งซี้
มันก็ แล้วแต่แฟนคลับแล้วมันต้อง
ก็แล้วแต่เพิ่น
เอ้า
อะลุ่มอล่วยส่งงามนำ
พอนี้ทิศระว่างสิไอ้หญิง
ค่ะ
คือจั่งไปเต้นอยู่กรุงเทพนำอยู่ว่าซั้น
หนูบ่ค่ะ
อืม
บ่นะค่ะ ตอนช่วงไปกรุงเทพหนูบ่ค่อยได้ไป
ไปพ้อกันอยู่พระรามเก้าเที่ยหนึ่งแม่เทพเว้าให้ฟังอยู่
อ๋อ แม่นแม่นหนูไปหาอยู่ค่ะ ตอนที่อยู่ใกล้ใกล้กันน่ะ หนูไปเบิ่งอยู่
โอ้
ค่ะไปหาประมาณสองเทื่อนี่ล่ะค่ะ
อืม อืม
อืม
ตั้งแต่ อั่น แม่ยุ้ยเพิ่น อั่น เอวบางร่างน้อยอยู่
เออเดี๋ยวนี้อ้วนมาบ่
โอ้ยเสียดายเนาะ
อ้วนใหญ่
แม่นค่ะเพิ่น
ใหญ่อ้วน
เสียดายแรง
หนูว่ามันเป็นนำ อั่นอุบัติเหตุรอบนั้นล่ะจ้ะ
อุ๊ย
อืม
มันก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยเพิ่นก็
เปลี่ยนเลย
แต่หน้าเพิ่นก็สวยคือเก่า
แต่หน้าเพิ่นก็สวยคือเก่าล่ะแม่ยุ้ยน่ะ
แม่น
บ่แล้วมันหั้งบ่เข้มแข็งทางการ
แม่ยุ้ยหน้าสวย
การไปการมามันก็เลยเป็น
คือเก่าอือ
โอ้ย
แต่
ปานนั้น
เสียดาย
ว่าถ้าถ้าเป็น
เขาเจ้า
แม่ล่ะเว้าอยู่ว่าเซาโอ๊ยเสียดาย
ผู้หญิงก็ก็จะสวยเออเออ
แม่นค่ะ เสียดายอยู่แต่กี้เอวดีคือหยังหนิไปเบิ่ง
โอ้
อั่น ย้อนหลังนั่นน่ะ เพิ่นก็อื้อ
อืม ใจร้ายยาย
คักกว่าหมู่อยู่
มื้อนั้นแม่ไปอุ้ยอุ้ยอยู่ใจร้าย
แม่ใหญ่เด้สิไปปีนขึ้นหน้าต่างไปเบิ่งเด้นี่
เอ้า
เออ
เอ้า คือบ่ไปเบิ่งพู้นโลดค่ะ
ก็ไปเบิ่งพู้นแล้วบ่จัก
บ้านนี้บ้านนี้บ่ให้ไป
อ๋อ
ถ่าย
ให้เบิ่งอยู่เรือน
อ๋อ
อ๋ออันไอ้ต้อมว่าถ้ายายมาขึ้นนะยืนเก้าอี้แล้วก็คว่ำไปนี่
อ๋อ
บ่แม่ย้านตกย้านมันซ่าซั่นดอก
มาเบิ่งอยู่ข้างหน้าก็ได้ตั่วค่ะ
บัดนี้มาพี่แล้วตองแหน่งตองแหน่งอยู่แม่ก็มาเบิ่งพี่
บ่ บ่มันมาเบิ่งอยู่เรือนโลดบ่ให้เลาไปนะอือ
อ๋อ
โอ้มื้อนั้นจะไปถ่ายรูปกับพ่อวีรพล
จะไปถ่ายรูปกับวีรพงษ์
วีรพงษ์วงศ์ศิลป์
วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์บ่จ้า เพิ่นเพิ่นมาเป็นแขกรับเชิญเนาะ
อืม
อืมอันบ่เคยเห็นเพิ่นจัก
เลาขอมาก็ให้พ่อไปเต้นนำแหน่ว่าซั้น
อ๋อ
ลูกชายเพิ่นน่ะ
มื้อนั้นเพิ่นมา
ลูกชายเพิ่นเป็นครูเดะ
อืม
เพิ่นคุมลูกเพิ่นลำ
เนาะเนาะลูกชายเพิ่นเนาะ
อืมคุมลูกเพิ่นลำ
ก็ผู้ดีอยู่เดะค่ะ
ขาวโอ๊ะโพะ
ผู้ดี
เลาเอาเมีย
เลยลูกเพิ่นน่ะสูง
อั่น ลูกไผ่เพิ่นพร้อมบ่ค่ะที่มา
เออ
ทำตัว
อ๋อ ลูกไผ่กับหลานบ่หนูเห็นอยู่
คือตัว
เมียครู
แต่ว่าแม่ก็เว้าอยู่เดะ
ผัวเพิ่นเป็นครูนะ ผู้ใส่ผ้าขาวขาวอั่นของไทยน่ะ
แต่ว่าแม่ว่า
เป็นครูครูมาก
เลายังน้อยอยู่แต่ว่าเลา
อายุยี่สิบแปดปีจักหน่อยจักจังยี่สิบแปดปีครูมากนั่น
นั่น อัน โอกาสเลายังกว้าง
อันนี้ครูให้
แต่
แม่นค่ะ
บ่เห็นเลยสอนโรงเรียน
อืม
ไปเข้าโรงเรียนเพิ่นพาครูมาลำมาเต้น
เลาฟ้อนก็งาม อืม
แม่น
เลาก็มียศมีเกียรติเนาะเลาก็อยากอายแหน่จักหน่อยนั่นล่ะไป
อืม
ก็แม่นเป็นครูเนาะค่ะเนาะ
เต้น
เพิ่นก็อาชีพเพิ่นเนาะอาชีพ
เพิ่นก็ฟ้อนงามอยู่แต่ว่า
พ่อเพิ่นก็มัก
อาชีพครู
ยิ้มแก้มตุ
บาด พ่อเพิ่นก็มักลำเนาะ
อืม
อืมเลาก็ไปดีนั่นล่ะอืมเลาก็ลำได้เงินได้คำร่ำรวย
เลาก็ม่วน
แม่น
ล่ะ อืมพ่อวีรพงษ์ก็ได้เลาก็ร่ำก็รวยลูกเลาได้เป็นครู
มันก็มักคนละแบบเนาะค่ะ เพิ่นก็มักแนวนั้น
อืม
เพิ่นมักข้าราชการเนาะ
นั่นแหล้ว มันได้เป็นแล้วเดะ
โอ๊ยสั่วสิได้เป็นครูเอ้ยเรียนตั้งห้าปีพู้นเด้อ
แม่นค่ะ
มันได้เป็นแล้วเดะ
อืม เรียนห้าปีพู้นจั่งจบครูนั่น
พู้นแหล้ว
อืม
เป็นครูก็บ่แม่นบ่เมื่อยเดะค่ะ
อืม
เด็กน้อยเว้ายากก็คือกันอยู่เดะค่ะ
เด็กน้อยเว้ายากก็ปวดหัวกัน
แม่น
ปวดหัว
นั่นล่ะอืม
พ่อใหญ่อยู่เรือนเลาก็เป็นครูเนาะยามมื้อแลงโอ๊ยปวดหัวเด้อน้อยเลาสิเว้า
เว้ายากอยู่เดะ อืม
ปวดหัวเด้อน้อย มันเมื่อยอืม
วัยรุ่น พวกใหญ่นี่แฮ่งเมื่อย แล้วเด็กน้อยวัยรุ่น ป. ห้า ป. หก ขึ้นมา มัธยมแฮ่งเมื่อยค่ะ พวกวัยรุ่นเว้ายาก
เป็นบ่ได้ดอกแม่เป็นบ่ได้ดอกเป็นครูจั่งดอกสมพอกูบ่ได้เป็นครูว่าให้เขา
วัยรุ่น มันก็เป็นบ่ได้เดะ แต่หนูสอนหลานมันก็เมื่อยอยู่
อืมอืม
สอนหนังสือหลานนั่น
อืม
หลาน หลานบ่เข้าใจนั่นนะ ครูก็ต้องมาคอยอธิบายนู่นนี่นั่น ก็เมื่อยอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะหนูว่า
อืม
ไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ต้อมมายามบ่ลูกเรา
จักเขาเข้าใจรึบ่เข้า
ต้องไปหาเพิ่นอยู่บ้านค่ะ เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ด บ่ค่อยได้มา เพราะว่าเพิ่นช่วย อั่น คุณย่าเพิ่นขาย ขายของ เพิ่นเปิดร้านชำน้อยน้อย
อืม
คันเอาเพิ่นมาเพิ่นก็มีหลานผู้เดียว อยู่นำเพิ่นผู้เดียวก็บ่ได้เอาเพิ่นมาปานใด ย้านเกรงใจย่าเพิ่น
อืม
เลี้ยงเด็กน้อยเพิ่นก็อยากใช้เนาะจ้ะ
โอ้ยนั่นล่ะเป็นสาวแล้วล่ะเนาะ
ก็ต้องช่วยเพิ่น โอ้ เป็นสาวใหญ่ส่ำหนูล่ะ สูงส่ำกันเลย
บ่
อืม
แม่น
ผู้ดีบ่
อ่า คล้ายคล้ายกันเลยกับไอ้ ไอ้ต้อมจ้ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีดั้งปานใดดอก <laughs> บ่ค่อยมีดั้ง
อืม
บ่แม่นนาริตะก็บ่มีหยัง
นาริตาก็เสียบในอยู่เท่านั้นแหล้ว
บ่มัน จ้ะบ่ทันได้ใหญ่ โอ๊ย คราวใหญ่ขึ้นมานั่นบ่ต้องห่วงค่ะ สวยแน่นอน
อืมแม่ว่านี่สิเสียเงินอยู่ดอกดังนี่ซั้นดอก
<laughs> ใส่จักหน่อยเดี๋ยวหนูก็ใส่อยู่เดะค่ะ ใส่จักหน่อยอยู่
อืม
ใส่แล้วมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลายอยู่
อืมไม่
แต่ อือ
บางคนนี่มันเปลี่ยนหลายพู้นล่ะจนหลงพู้นแหล้ว
โอ๊ย
คนหลงอีหนึ่งเฮ็ดใหม่ใหม่อยู่
แม่นค่ะ หลงอีหลี
แม่นแม่นผู้นั้นบ่ก็ว่าแม่นผู้ใดก็บ่คือเก่างามกว่าเก่า
คือสวยกว่าเก่า
มาเสริมนั่นเสริมนี่เอาคุมื้อนี้ก็สูนเนาะซั้นดอก
แต่ว่าคันเฮ็ดพอดีหนูก็ว่ามันก็งามอยู่เดะ หนูว่าเฮ็ดบ่หลายอะนะ ก็เฮ็ดมันขาดเราก็เติมแค่ส่ำมันขาดก็พอนะหนูว่า เฮ็ดหลายโพดหนูก็ว่าบ่งามเดะ
อืม แม่นเฮ็ดเกินไปก็งาม
มันเปลี่ยนโพด
เห็นอีหนึ่งเดะบัดนี้เฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดแล้วดังดังเป๋ๆ
อืม
เดี๋ยวไปทางนี้มันสิบ่ได้ดูดีเลยโอ๊ยเสียดายผู้ใดเด้อืม
อยากเบี้ยวจักหน่อย ลางคนก็เบี้ยว
อืมเบี้ยวแล้วก็เป๋ๆหน้าเป๋ๆโอ๊ยเสียดายเด้เสียดายเด้
เสียดายอันเก่าติ
อืม
ลางคนบ่เฮ็ดก็เป็นตารักเดะอีกแบบหนึ่งหนูว่านะ
อืม
นาริตะนี่ก็เป็นตารัก
แต่แต่เก่ามันงามเด้อันนาริตานี่มันเป๋โพด
โอ้หนู หนูดาวนี่โทรมามันก็บ่มาแล้ว
เป็นตารัก
อืมบ่ได้เฮ็ด
ไอ้หญิง
หนูก็คิดว่าอยู่ค่ะ หนูก็เลยแบบ โอ้ ก็สิให้เพิ่นยากแต่เพิ่นหาคู่ให้บ่หรือจั่งใด หรือว่าหนูต้องกลับบ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะ
อือฮึ
หนูก็เลยกังวลว่า
กลับไปก็ไอ้หญิงบอกหลานเล่นเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดก็สิได้อยู่ดอกโอ้ยมันบ่ได้นั่นเดะมันบ่ได้ร้องเพลงอยู่เรื่อยเด้มันก็ร้องเป็นยกยกกันเพิ่นว่าให้ยกแล้วก็ขึ้นตั่ว
ก็ คือส่ง
ก็บอกหมอลำดอกแต่งให้ดอกจั่งมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเขาสิซ้อมเด้มื้อรื้อก็เล่นเด้
จ้ะ มื้ออื่นจั่งมาอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวถามน้องอีกเทื่อหนึ่ง
อืม เอามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ
มื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเพิ่นไปถ่ายโฆษณาเพิ่น
เพิ่นบ่อยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วว่าสิเฮ็ด
พู้นเพิ่นไปถ่ายโฆษณาจากเพิ่นก็สิซ้อมท่อนตั่วเมื่อคืนเพิ่นก็ซ้อมหางเคียงพวกซุมหลายหลายนั่น
จ้ะ
อืม
ยินแต่เขาว่าดอกแม่ก็บ่เห็น
เห็นใน เห็นในไลฟ์สดอยู่ เพิ่นก็ไลฟ์สดเรื่อยเรื่อย อั่น นักร้องก็มาร้องขายตั๋วอยู่มื้อวานนี้ พวก อ่า สามหนุ่มสามมุมเพิ่นนั่น
เออเมื่อคืนนี่
แม่น
ร้านพญาเลิศบักนั้น
ก็ ก็หนูก็รู้มื้อวานนี้หนูเฮ็ดบ่อยู่ เพราะว่าหนูเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นไป อั่น ถ่ายรูปกันคือกันมื้อวานนี้แม่นบ่จ้ะ
อืมอืมไปถ่ายรูป
รู้อยู่ ไปซุมื้อหนูก็เห็นในไลฟ์สดไปซุมื้อ
ไปคู่มือ
ไป
มื้อนี้บ่เห็นไลฟ์หนูก็เลยลองมาเบิ่ง
อืมบ่โดนจักหน่อยก็มาเพิ่นไปไปถ่ายโฆษณาเดี๋ยวนี้
ไปมื้อเดียวไอ้นั่นแพ้วมา
ไปคราวเดียวก็บ่โดนก็มาดอกว่าซั้น
ไปผู้เดียวอืม
จั่งว่าล่ะค่ะ เพิ่นมีงานหลายอย่าง เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่าง
อืม
คันมาก็
เออ
คันทักหาเพิ่นก็เกรงใจ ลางเทื่อข้อความเพิ่นหลายหนูก็มาเอาโลดนะบ่ไกล
มาโลด
เพิ่นก็มาเอาโลด คันมาก็มาพ้อยายอยู่แล้วล่ะ คิดว่ายายอยู่บ้านอยู่
เออเออ
ก็มาเล่นนำกัน มายามใดก็มาคุยแต่กับยายทวดนี่ล่ะค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีหมู่ค่ะ เพิ่นเอาหมู่มา
แม่
ค่ะ
เอิ้นเอาแม่ยายนวลมา
เอิ้นยายนวลมานำ
เอามาเอามา อั่น เอามาใช้
เอ้า เอามาอยู่เป็นหมู่
มาก็ไม่อีหลีเดะมานั่งอยู่กินนอน
กินนอน
มักบ่ค่ะ
อืม
อยู่เป็นหมู่กันค่ะ เพราะว่า อั่น บ่ซั้นน่ะยายทวด อั่น คันหลานออกไปเฮ็ดงานเบิดเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่ะ
อืม
ก็บ่มีหมู่
อยู่กับคอนวอย
เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปเนาะก็บ่คือ
แต่ว่าอั่น อั่น
จั่งซี้คุยกัน
พวกนักดนตรีเขาก็บ่มีสามคน
ค่ะ
มาเนาะ
อยู่ผู้นี้
มาก็มาพ้อวีรพงษ์มาก็โอ๊ยคือดีแท้ซั้นดอกมาเห็นพ้อเพิ่นจั่งว่าดีแท้
คันเพิ่น จังหวะดีเนาะจ้ะ ว่าแม่นนัดกันไว้
ก็ญ้อนมาวิดวัดซั้นดอก
เออ
มาเห็นก็โอ๊ยดีใจหลายขอถ่ายรูปนำเพิ่นเดะ
มาโลดได้เต้นคือเก่านั่นล่ะ
ว่าสิขอถ่ายรูปนำเพิ่นได้ยิน
หนูก็
ถามมันเฮ็ดหยังหั้น
แต่เพิ่น
หนูก็ย้านเพิ่นเกรงใจ
ถ้าถามป๋ามันเขาก็สิสั่งให้ดอกเขาจัดให้ดอก
หนูก็เกรงใจย้านว่าแบบ เออ น้องบ่ท่าน้องบ่อยากเต้นอิหยังจั่งซี้ค่ะ
อืมบ่เป็นหยังดอกเขาสั่งมันก็เฮ็ดคือเก่าอือ
สิให้ยาก ยากเพิ่นหาคู่ให้อยู่บ่ คิดอยู่เดะค่ะมื้อเช้านี้
อื มอีหนูนี่ล่ะมาโลดถ้าได้ขึ้นฟ้อนนำหมู่ก็ยังได้ฟ้อนอยู่เนาะ
หนูล่ะมักเดะค่ะ เต้ยอะหนูล่ะมักมัก
อืม
หนูล่ะมักฟ้อนมักหยัง
แต่ก็คือว่าล่ะเนาะ
ม่วนเดะฟ้อน
มันยังน้อยอยู่เนาะทันเต็มสาวหนูก็เสียงน้ำนมอยู่คันมาร้องเพลง
อืม
ค่ะแต่ว่า
มันได้เต้นก็ส่ำมันนั่นล่ะ
เป็นลุงเป็นอาอยู่
หนู แม่นหนูฟัง ฟังเนื้อเสียงหนูว่าเนื้อเสียงน้องโอเคอยู่ แต่ว่ามันแค่บ่ทันได้ใช้เสียงคือ
แม่น
คือ คือยายว่าล่ะค่ะ
อืม
อีหลี
โอ้ม่วน
อยู่โดนเดียวไป
ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยดีขึ้นเรื่อยเรื่อย พัฒนาขึ้นเรื่อยเรื่อยเต้นเก่งขึ้นเรื่อยเรื่อยพร้อม
อืม
อืมกินข้าวแลง
เอาล่ะค่ะ มื้อนี้จักหน่อยก็สิออกเมือก่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมื้อหน้า
เออเมื่อจั่งมาใหม่
มื้ออื่นจั่งมาใหม่ค่ะ
จ้า
ก็รบกวนคุณยายส่ำนี้ล่ะค่ะ ที่จริงคุยกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ บ่ มาคิดพ้ออัดคลิป <laughs> คุยกันหั้นได้คุยก็ม่วนโลดจ้า
อ้าว ก็ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ก็
จ้า
จ้า
ขอกดไลก์กดแชร์ให้หญิงแหน่เด้อหญิง
จ้า
อืมลูกหลานมา
แสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อขอให้กดไลก์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณขอบคุณผู้ที่ติดตามตาม
ขอบคุณค่ะ
ปวดขาแม่ก็เลยเหยียดขา
โฆษณาซอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ